สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับคริส และพวกเรา KrazyPaw หลังจากที่ได้เห็นตัวอย่างของเกม Marvel Avengers ที่มี Spider-Man เข้ามาแจมในศึกสงครามนี้เวอร์ชัน PlayStation สี่ นั่นก็ทำให้เราคิดว่า เอ๊ะ จะมีใครกันบ้างนะ ฮีโร่ตัวไหนที่เราอยากจะเห็นพวกเขาปรากฏอยู่ในเกม Marvel's Avengers ด้วย ยังไงก่อนดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ไป ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ Quicksilver เริ่มต้นกันที่ Quicksilver หรือ Pietro Maximoff ชายผู้ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมกับพลังเหนือมนุษย์ เขามีฝาแฝดคือแวนด้า หรือที่เรารู้จักกันในนาม Scarlet Witch และพ่อของเขานั้นก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน แต่เป็นแมกเนโตนั่นเอง แต่ด้วยความที่แม่ของเขาหวั่นเกรงกับพลังและความต้องการที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างของแมกเนโต เธอจึงหลบหนีออกไปก่อนที่จะฝากลูกทั้งสองเอาไว้กับครอบครัวยิปซี ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ Quicksilver นั้นไม่เคยรับรู้เรื่องราวของพ่อเขาเลย เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่แวนด้านั้นไม่สามารถควบคุมพลังพิเศษของตัวเองได้ จนทำให้ทั้งสองถูกชาวบ้านขับไล่ แต่โชคชะตาก็นำพาให้เขามาพบกับแมกเนโต พ่อของเขาที่เข้ามาช่วยชีวิตและพาทั้งคู่เข้าสู่กลุ่ม Brotherhood of Evil ซึ่งต่างฝ่ายต่างไม่รู้เลยว่าที่แท้จริงแล้ว ทั้งคู่มีความสัมพันธ์เป็นพ่อลูกกัน แต่หลังจากการคุกคามของ Stranger ทั้ง Quicksilver และ Scarlet Witch ก็ได้ตัดสินใจออกจาก Brotherhood of Evil และลงเอยที่การร่วมต่อสู้ไปพร้อมกับเหล่า Avengers เพื่อต่อกรกับภัยคุกคามโลกใบนี้นั่นเอง Venom ปรสิตกลายพันธุ์จากต่างโลก หรือซิมบิโอตที่เขาครอบงำเจ้าของร่างมานักต่อนัก ซึ่งแต่เริ่มเดิมทีเจ้าสิ่งมีชีวิตนอกโลกนี้ได้ถูกกักขังไว้ห่างไกลจากผู้คนจนกระทั่งสไปเดอร์แมนฮีโร่ขวัญใจใครหลายๆคนนั้นกลับเผลอปลดปล่อยเจ้าเวนอมนี้ออกมาไม่รู้ตัว และถึงแม้ว่าเราจะเห็นฉากต่อสู้ระหว่างสไปเดอร์แมนและเวนอมอยู่บ่อยครั้ง แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าที่แท้จริงแล้วเจ้าเวนอมนี้แอบชอบสไปเดอร์แมนเอามากๆเลยล่ะค่ะ ครั้งหนึ่ง Venom ได้เคยครอบงำสไปเดอร์แมนจนเกิดสไปเดอร์แมนสีดำที่โหดเหี้ยม แต่แล้วสุดท้ายสไปเดอร์แมนก็หลุดพ้นจากการครอบงำนั้นมาได้ แต่อย่างไรก็ดี เจ้าซิมบิโอตตัวนี้ก็พยายามที่จะกลับเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอีกครั้งให้ได้อยู่ดี Venom เป็น anti-hero ที่มีพลังมหาศาล ทนทานตายยาก อีกทั้งยังมีภาพลักษณ์สุดเท่ ถ้าไม่แยกเขี้ยวงับหัวใครนะนะ Daredevil Daredevil ชายผู้ไร้ซึ่งความกลัวที่คอยต่อกรกับเหล่าร้ายยามค่ำคืน ชื่อจริงของเขาคือ แมตต์ เมอร์ด็อก ทนายหนุ่มฝีมือดีที่ตาบอดจากการช่วยชายแก่คนหนึ่งจากรถบรรทุกสารกัมมันตรังสี เขาไม่สามารถมองเห็นได้ แต่เขากลับมีประสาทสัมผัสการรับรู้เสียงและกลิ่นสูงกว่าคนทั่วไป โดยเขาสามารถรู้ถึงสิ่งต่างๆรอบตัวได้จากเสียงสะท้อน และยังรวมไปถึงการตรวจจับการโกหกจากเสียงหัวใจอีกด้วย เมื่อเทียบเขากับฮีโร่ตัวอื่นๆแล้ว Daredevil นับได้ว่าเป็นฮีโร่ที่มีพลังพิเศษน้อยกว่าคนอื่นๆเลยล่ะค่ะ เขาไม่มีร่างกายหรือพลังเหนือมนุษย์ขนาดนั้น แต่เขาก็มีความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ชั้นสูง การใช้อาวุธที่หลากหลาย และเขายังมีความสามารถทางการสืบสวนสอบสวน สะกดรอย และสอบปากคำ The Punisher The Punisher เป็น Anti-Hero ชื่อดัง พร้อมลายหัวกะโหลกดูน่ากลัว อันที่จริงเราสามารถจำกัดความของ The Punisher ได้ง่ายๆ โดยคำว่าศาลเตี้ยนั่นเอง เขามีชื่อจริงว่า แฟรงค์ แคสเซิล ทหารปลดประจำการที่เคยรบในสงครามเวียดนาม ซึ่งต้องพบกับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อลูกและภรรยาของเขาถูกสังหารต่อหน้าต่อตาโดยกลุ่มมาเฟียซึ่งกลัวว่าเขาจะเป็นพยานเปิดโปงเรื่องราวต่างๆในสงคราม เมื่อพูดถึง The Punisher เขามีนิสัยโหดเหี้ยมไม่ปราณี ยิงก่อนถาม ฆ่าศัตรูได้อย่างไม่ลังเล ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเลวมากหรือน้อยแค่ไหน เขาไม่มีพลังพิเศษใดๆ ซึ่งเขาใช้ทักษะที่ได้รับมาระหว่างการเป็นทหาร ทั้งการต่อสู้ การใช้อาวุธ การเค้นความลับ การทรมาน การแทรกแซง ข่มขู่ และใช้ความแค้นที่มีอยู่ในใจนั้นเป็นแรงผลักดันในการรับมือกับอาชญากรนั่นเอง กัปตันมาเวล กัปตันมาเวล หรือแคโรล เดนเวอร์ส อดีตกองทัพอากาศ ผู้มีฝีมือโดดเด่น ซึ่งผันตัวไปเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ และได้ร่วมงานกับนิกฟิวรี่ หรือที่เรารู้จักกันดีในฐานะผู้บัญชาการแห่งหน่วยชีลด์ รวมถึงโลแกน หรือ Wolverine ที่เรารู้จักกันดีนั่นเอง เดิมทีเธอมีคนรักคือ Captain Marvel ทหารชาวครี หรือเอเลี่ยนตัวสีฟ้าซึ่งเราเคยเห็นกันแล้วในซีรีส์ Agent of ชีลด์ หรือ Guardian of Galaxy ซึ่งสละชีวิตปกป้องเธอ ซึ่งนั่นส่งผลให้เธอมีสองตัวตน นั่นก็คือคนธรรมดา และเอเลี่ยนชาวครี ผู้มาพร้อมพลังเหนือธรรมชาติ ก่อนที่ตัวตนทั้งสองนั้นจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เธอสามารถสัมผัสได้ถึงภัยอันตราย เหาะเหินเดินอากาศ ยิงลำแสงฟาดฟันศัตรู และยังมีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาอีกด้วย อันที่จริง ถ้าเราลงลึกเรื่องราวของกัปตันมาเวลแล้ว เราคงต้องคุยกันอีกยาวเลยล่ะค่ะ แต่ที่แน่ๆ กว่าเธอจะมีวันนี้ เธอต้องผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากเลยล่ะค่ะ Groot มาถึงฮีโร่เผ่าพันธุ์ต้นไม้หรือฟอร่าโคลอซัส ขวัญใจใครหลายๆคนนั่นก็คือ Groot Groot เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนดาว Planet X มีความสามารถในการดูดซับสารอินทรีย์ มีความสามารถในการป้องกันการโจมตี ควบคุมต้นไม้ รวมถึงการฟื้นฟูตัวเองอีกด้วย Groot ถูกเนรเทศออกมาจากดาวของเขา จากเหตุการณ์ที่เขาพลั้งมือฆ่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์เดียวกัน เพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกระรอก ซึ่งเป็นสหายของเขานั่นเอง ตลอดทั้งเรื่องเราจะได้ยินเขาพูดแค่คำว่า I am Groot แต่ที่จริงแล้วเขาพยายามสื่อสารกับทุกคนผ่านโครงสร้างทางกายภาพที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการออกเสียงสักเท่าไหร่ เอาเข้าจริงอาจจะมีแค่จีนเกรย์เท่านั้นที่สามารถคุยกับ Groot ได้รู้เรื่องทุกคำ เพราะว่าเธอนั้นคุยกับเขาผ่านกระแสจิตสิ Cyclops Cyclops หรือสกอตซัมเมอร์ สมาชิกคนแรกและเป็นผู้นำของเหล่า X-Men ซึ่งความสามารถที่เราคุ้นตากันดีนั่นก็คือการปล่อยลำแสง Optic Blast ที่มีพลังทำลายล้างสูง และสามารถพลิกแพลงได้หลายรูปแบบ เขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและรักพวกพ้องมาก จนบางครั้งทำให้เขาตัดสินใจทำเรื่องที่โหดร้ายไปบ้าง เพื่อปกป้องเผ่าพันธุ์ของตนเอง ก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ควบคุมพลังของตัวเองไม่ได้ จนกระทั่งชาวเซเวียได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขา และความผูกพันของทั้งคู่นั้นก็แน่นแฟ้นกันมาก จนเปรียบเสมือนพ่อและลูกกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ Cyclops มีคนรักที่เป็นสมาชิกในทีมอย่างจีนเกรย์อยู่ด้วย จึงไม่แปลกใจที่เราจะได้เห็นเขามีปัญหากับ Wolverine หรือโลแกนอยู่บ่อยครั้ง Wolverine Wolverine ฮีโร่ที่มาพร้อมกับกรงเล็บคมกริบและพลังการฟื้นฟูที่น่าทึ่ง ชื่อที่แท้จริงของเขาคือเจมส์ ฮาวเลต ฮัดสัน แต่ด้วยโศกนาฏกรรมที่เขาเผชิญในอดีต เขาเลยหันมาใช้ชื่อโลแกน เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา เขาได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง เขาได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับกัปตันอเมริกา และช่วยโลกปราบปรามนาซีและองค์กรไฮดรา แต่กัปตันอเมริกาไม่รู้เลยว่าโลแกนนั้นเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ แต่เมื่อเห็นว่าเขายังรอดตายมาได้เสมอ แม้ว่าจะบาดเจ็บสาหัสสักแค่ไหนกัน หลายคนจึงเรียกเขาว่าเจมส์ผู้ดวงดี หรือ ลัคกี้เจมส์ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาได้เข้าร่วมโปรแกรม Weapon X ซึ่งส่งผลให้กระดูกของเขารวมถึงกรงเล็บของเขานั้น กลายเป็นโลหะอะดาเมนเทียมชนิดพิเศษอยู่ยงคงกระพัน และแลกมาด้วยความทรงจำที่ขาดหายไป เหลือแต่เพียงความทรงจำที่มากมายไม่รู้ว่าไหนเป็นของจริงหรือของปลอม Black Panther Black Panther หรือชื่อจริงก็คือ ทีชัลล่า ราชาแห่งอาณาจักรวากันดา ประเทศเล็กๆสุดสันโดษทางตะวันตกของทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวในโลกที่มีแร่ไวเบรเนียม แต่ก่อนหน้าที่เขาจะได้ชื่อว่าเป็น Black Panther นั้น เขาก็ต้องท้าประลองเพื่อชิงชัยกับ Black Panther คนเก่าเสียก่อน ความพิเศษของชุด Black Panther นั้นก็คือความแข็งแกร่งที่ยากที่จะคาดเดา เพราะทั้งชุดนั้นทำมาจากแร่ไวเบรเนียม ซึ่งเป็นแร่ชนิดเดียวกันกับโลกของกัปตันอเมริกา สามารถดูดซับแรงโจมตีได้ดีเยี่ยม อีกทั้งกรงเล็บของ Black Panther นั้น ก็ทำมาจากแร่ไวเบรเนียมเช่นกัน ทำให้มีอานุภาพในการทำลายล้างระดับที่ยากจะต้านทาน บวกกับฝีมือในการต่อสู้ที่โดดเด่น ทำให้ Black Panther นั้นเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งระดับต้นๆเลยก็ว่าได้ คำจำกัดความง่ายๆสำหรับฮีโร่ผิวสี ผู้มีดีกรีเป็นราชาคนนี้ก็คือ การต่อสู้ดี ชุดเทพ และร่ำรวยมหาศาลนั่นเอง Deadpool ปิดท้ายด้วย Deadpool หรือเวดวิลสัน ทหารรับจ้างขี้โม้ที่เรียกได้ว่าผีเข้าผีออก คุ้มดีคุ้มร้าย มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด และอาวุธปืน ในแบบที่หาตัวจับได้ยาก อีกทั้งยังพ่วงมากับพลังในการรักษาตัวเองระดับสูง ซึ่งได้มาจาก Wolverine และพลังการฟื้นจากความตายซึ่งเป็นคำสาปที่รับมาจากเทนอส และความสามารถสุดพิเศษของเขานั่นก็คือ เขารู้ว่า เขาเป็นตัวละครและเราคือคนดู เขาได้เป็นทหารรับใช้กองทัพอยู่พักหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ออกมาเป็นทหารรับจ้างในช่วงอายุประมาณ สิบแปดหรือสิบเก้า ปี เวดจะรับงานฆ่าเฉพาะคนที่สมควรตายเท่านั้น หากทำงานพลาดเขาจะศัลยกรรมและเปลี่ยนชื่อใหม่ทันที เขามีชีวิตที่ค่อนข้างผาดโผน และผ่านเรื่องรักๆใคร่ๆมามากมาย จนกระทั่งเขาได้พบกับเวเนซ่า และตั้งใจจะทำให้ชีวิตของพวกเขาทั้งคู่นั้นดีขึ้น แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เขาได้รู้ว่าตัวเองนั้นเป็นโรคมะเร็ง เขาจึงตัดสินใจไปร่วมโปรเจกต์ Weapon X จึงทำให้เขาได้รับการปลูกถ่ายยีน Healing Factor ที่ได้รับมาจาก Wolverine นั่นเอง แต่สาเหตุที่แท้จริง ซึ่งทำให้เขาดูเพี้ยนไปแบบนี้นั้น ก็เพราะว่าเขาได้ถูกทดลองโดยการจับทรมานด้วยวิธีต่างๆ อย่างบ้าคลั่ง แต่ในวินาทีเป็นตายนั่นเอง เขาได้เข้าสู่สภาวะวิญญาณ และได้พบกับเดธ เทพธิดาแห่งความตาย และทั้งคู่นั้นก็ตกหลุมรักกันซะอย่างนั้นน่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าจะให้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และยังสามารถติดตามกันได้ทาง Facebook และ TikTok ด้วยนะ เอาเป็นว่าวันนี้คริสต้องขอลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ